วันนี้พามาชมออฟฟิศสำนักงานสำเร็จรูปแบบมีห้องน้ำภายใน ยกย้ายได้ ตอบโจทย์ธุรกิจที่ต้องการเพิ่มพื้นที่ห้องทำงาน ห้องประชุม ห้องอาหาร กับที่นี่เลย containershowcase ภายนอกภายในมีอะไรบ้างมาชมกันเลยค่ะ โครงสร้างเป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิม ทนทานยกย้ายได้ ผนังและหลังคาเป็นไอโซวอลเกรด เอ กันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟ ประตูหน้าต่างฮอฟเฟนสามารถย้ายตำแหน่งได้ตามความต้องการ พื้นปูด้วยกระเบื้องยางลายไม้ ทนทาน ทนต่อรอย มีระบบไฟฟ้าพร้อมพัดลมดูดอากาศ ต่อจากไฟภายนอกพร้อมใช้ได้เลย ห้องน้ำภายในสามารถเลือกขนาดได้ตามลักษณะการใช้งาน สนใจตู้สำนักงานได้ที่ฝ่ายขาย ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า